สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ ชุดสันติสุขที่ 504 ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ 501 วันนี้พวกเรามาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เส้นทางบ้านควนหลัน ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในหมู่บ้านนะครับ เราจะไปดูกันครับว่า ทุกคนจะร่วมมือร่วมใจกันขนาดไหนครับ
สวัสดีครับผู้ช่วยครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ครับครับ พัฒนาครับพัฒนาสองเส้นทางสายเปลี่ยนคนหลันครับ
วันนี้มากันเยอะไหมครับ
วันนี้ก็ 100% ครับ
100% ครับ
ครับครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ครับวันนี้มาทำอะไรครับพี่
อ๋อวันนี้มาร่วมกันพัฒนาที่บ้านฝรั่งครับ
มากันเยอะไหมครับของเรา
อ๋อก็จะมีผู้นำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ครับ
สวัสดีครับพี่ มาทำอะไรกันครับวันนี้
ก็มาช่วยพัฒนาครับ
พัฒนาที่ไหนครับ
ที่ ค่ายทหารสันติสุข
ไม่ของเราบ้านเราบ้านอะไรครับที่นี่
บ้านฝรั่งครับ
บ้านคนหลันใช่ไหมครับมากันเยอะไหมครับวันนี้ครับพี่
ก็ผู้ช่วยก็ชรบด้วยวันนี้หลายคน
หลายคนเลยนะครับ ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอสวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้าน บ้านควนหรันหมู่ที่2ตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ครับก็วันนี้ ก็มีการพัฒนาเส้นทาง ของหมู่บ้าน นะครับแล้วก็มีทั้ง ประชาชนและก็ผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาเข้าร่วม แล้วก็หน่วย ในพื้นที่เข้าร่วมครับเพื่อความสบายของประชาชนสัญจรไปมา ครับก็ ขอขอบคุณหน่วยทหารในพื้นที่ ที่คอยสนับสนุน และก็ ร่วม ไม้ร่วมมือในการพัฒนา ครับ ก็ขอบคุณครับ
WeAreThai